สวัสดีค่ะ วันนี้นิ่มจะมาแนะนำการต่อใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Excise Smart Service ค่ะ ซึ่งเป็นแอปของกรมสรรพสามิตนะคะสำหรับต่อใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ค่ะ หรือชำระภาษีนะคะ โดยสามารถดาวน์โหลดแอปได้ทั้ง App Store และ Play Store ค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เราล็อกอินด้วย User และ Password นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ เพื่อให้ได้ User และ Password ค่ะ เดี๋ยวนิ่มจะแปะลิงก์วิธีการลงทะเบียนไว้ที่ใต้คลิปให้นะคะ สามารถลงทะเบียนได้ทั้งผ่านเว็บไซต์และผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ หลังจากล็อกอินแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่ปุ่มต่อใบอนุญาตค่ะ ระบบจะแสดงข้อมูลสถานที่ขายของเรานะคะ ให้เรากดปุ่มด้านขวานะคะ ที่เขียนว่าต่อใบอนุญาตค่ะ ตรงนี้ถ้าใครกดไม่ได้นะคะ แสดงว่ายังไม่สามารถต่อใบอนุญาตได้นะคะ เนื่องจากว่าใบอนุญาตสามารถต่อล่วงหน้าได้ เก้าสิบ วันนะคะ ถ้ายังเกิน เก้าสิบ วันจะยังกดต่อไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมี pop-up เงื่อนไขต่างๆ ให้เราอ่านนะคะ หลังจากอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คลิกยอมรับเงื่อนไขค่ะ ระบบก็จะแสดงข้อมูลใบอนุญาตของเราค่ะ ว่ามีกี่ฉบับประเภทไหนบ้างนะคะสำหรับตัวอย่างนี้มีประเภทเดียวนะคะ และจะเห็นว่าจะแสดงยอดค่าธรรมเนียมเป็น ศูนย์ บาทนะคะ อันนี้เนื่องจากว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ กรมสรรพสามิตยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนะคะ ให้สำหรับผู้ประกอบการรายเดิมค่ะ ย้ำนะคะว่าเฉพาะรายเดิมนะคะ ที่เคยมีใบอนุญาตในปี หกสี่ ค่ะสำหรับรายใหม่ในปี หกห้า ไม่ได้รับยกเว้นนะคะ เสร็จแล้วให้กดไปที่ชำระเงินค่ะ คลิกยอมรับเงื่อนไขค่ะ แล้วก็จะมีข้อข้อความว่าขอบคุณสำหรับการต่อใบอนุญาตนะคะ กรณีได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมนะคะ อันนี้จะเป็นเคสที่ได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตนะคะ และถ้าหากว่าใครไม่ได้รับยกเว้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกว่าจะชำระเงินเป็นแบบบาร์โค้ดหรือ คิว อาร์ Code นะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายและสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะคะ ส่วนสำหรับใบอนุญาตฉบับจริงนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการจัดส่งให้ทางไปรษณีย์นะคะ ภายใน สิบสี่ วันค่ะ หากว่าเกิน สิบสี่ วันนะคะ ยังไม่ได้รับอนุญาตเราก็สามารถโทรไปสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้จะแปะลิงก์เบอร์โทรของสำนักงานสรรพสามิตทั่วประเทศนะคะ ไว้ใต้คลิปให้ค่ะ สามารถค้นหาเบอร์โทรเพื่อติดต่อสาขาที่รับผิดชอบได้โดยตรงนะคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ